ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แถลงความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของวงการแพทย์ไทยครับ ด้วยการผลิตยาอิมครานิบร้อย ยารักษาโรคมะเร็งมุ่งเป้าชนิดเม็ดตำรับแรกของประเทศไทย ภายใต้พระดำริของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ยาอิมครานิบร้อยใช้กลไกการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิน ซึ่งควบคุมการเติบโตของเซลล์มะเร็ง มีประสิทธิภาพสูง และผลข้างเคียงต่ำกว่าการให้เคมีบำบัดแบบเดิมนะครับ โดยสามารถรักษาโรคมะเร็งได้หลายชนิด เช่น มะเร็งเม็ดเลือดขาว และมะเร็งเนื้อเยื่อในระบบทางเดินอาหาร โรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริตั้งอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ได้รับรองมาตรฐานสากล จี เอ็ม ดี พี พี ไอ ซี เอส และสามารถต่อยอดงานวิจัยสู่ระดับอุตสาหกรรมได้สำเร็จ ทำให้ประเทศไทยสามารถผลิตยามะเร็งใช้เองได้ ลดภาระการนำเข้าและเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาอย่างเท่าเทียม โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เตรียมนำร่องใช้ยาอิมครานิบร้อยกับผู้ป่วยตั้งแต่กรกฎาคมนี้ นับเป็นพระกรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่ เสริมความมั่นคงทางยา และยกระดับระบบสาธารณสุขของไทยอย่างแท้จริง